สวัสดีครับ ผมกิติศักดิ์คงคาครับ นามปากกานายพินต้า เป็นนักเขียนนวนิยายครับ จริงๆต้องย้อนกลับไปประมาณปี สองพันสิบแปด นะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมมาป่วยหนักมากนะครับ แล้วก็ชีวิตค่อนข้างจะวิกฤตมากๆนะครับ ตอนนั้นไปเจอหมอ หมอก็บอกว่าเออจริงๆช่วงเวลาแบบนี้เนี่ย ถ้าเราสามารถหาอะไรที่ทำแล้วมีความสุขได้นะครับ หมอก็อยากจะให้ทำเพื่อที่จะผ่านเวลาช่วงนี้ไปได้นะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมไม่มีความสุขการทำอะไรเลยนะครับ ยกเว้นอย่างเดียวที่ทำตอนนั้นก็คือการเขียนนิยายนะครับ ก็ ใช้เวลาช่วงที่ยากที่สุดในชีวิตเริ่มต้นเขียนนิยายเรื่องแรกนะครับ หลายท่านอาจจะรู้จักนวนิยายเรื่องนี้ชื่อว่าเกสีขาวกาวสีฝุ่นนะครับ แล้วหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยผมก็ใช้ชีวิตเป็นนักเขียนนวนิยายต่อมาเรื่อยๆครับ ผมมีทั้งหมด สาม นามปากกาด้วยกันนะครับ นามปากกาแรกก็คือนายพินต้าที่หลายคนอาจจะรู้จักนะครับ นามปากกานี้เนี่ยใช้เขียนนวนิยายวัยรุ่นเป็นหลักนะครับ ก็หลักๆก็จะเป็นผลงานกลุ่มนิยาย Boy Love นิยายวายนะครับ นามปากกาที่สองคือชื่อจริงของผมเลยนะครับ กิติศักดิ์คงคา แนวนี้ก็จะใช้เขียนเกี่ยวกับวรรณกรรมทั่วๆไปนะครับ สารคดี ความเรียงบันทึกประสบการณ์นะครับ รวมไปถึงสุดท้ายที่ใช้อีกนามปากกาหนึ่งนะครับ ก็คือลงทุนศาสตร์ ลงทุนศาสตร์จะใช้เขียนเกี่ยวกับการเงิน การลงทุนนะครับ ทำเพจเกี่ยวกับการเงินการลงทุนเกี่ยวกับหุ้นนะครับ แล้วก็ยังมีพอดแคสต์ด้วยนะครับ ก็จะมีทั้งหมดหลักๆสามนามปากกาด้วยกันครับ ผลงานตอนนี้ที่ประกาศทำซีรีส์แล้วเนี่ยมีทั้งหมด สี่ เรื่องนะครับ แล้วก็ระหว่างนี้ยังรอที่จะประกาศอีก สอง เรื่องนะครับ จริงๆแล้วรวมเป็น หก เรื่องนะครับ เรื่องแรกเนี่ยก็คือเกียร์สีขาวกับกาวสีฝุ่นนะครับ เรื่องที่สอง ใครคืออองชองเต เรื่องที่สาม เดียโดปามีนลุ่มหลงจงรักนะครับ แล้วก็เรื่องที่สี่ก็คือรักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวนะครับ มีสองเรื่องที่เซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ชวนทุกคนนะครับลุ้นไปด้วยกันว่าอีกสองเรื่องที่เหลือเนี่ยคือเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็จริงๆหลังจากนี้ก็คิดว่ายังมีอีกหลายโปรเจกต์ที่กำลังพูดคุยและพัฒนาซึ่งกันและกันนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีนวนิยายที่ดัดแปลงมาจากบทละครด้วยคือผมมาเป็นนักเขียนบทละครด้วยนะครับ ก็จะได้รับมอบหมายให้เขียนนวนิยายบางเรื่องนะครับจากตัวพล็อตตั้งต้นหรือบทละครนะครับ ก็จะมีเพื่อนายแค่หนึ่งเดียว แล้วก็ภาพนายไม่เคยลืมครับ รักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวนะครับ เป็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างปลาวาฬกับเชฟโอบนะครับ เชฟโอบเนี่ยเป็นเชฟที่มีชื่อเสียงมากๆนะครับ แล้วก็มีร้านกะเพราร้านหนึ่งนะครับ ชื่อว่ากะเพราร้านนี้ไม่มีถั่วฝักยาวนะครับ ตัวปลาวาฬเองเนี่ยนะครับช็อตเงินมากนะครับ อยากได้เงินก็เลยรับจ้างที่จะปลอมตัวเข้ามาเพื่อที่จะมาเฟ้นหาสุดยอดผู้สืบทอดของเชฟโอบนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นความสัมพันธ์ระหว่างเชฟฝึกหัดนะครับที่รับมอบหมายมาว่าจะต้องทำยังไงก็ได้ ให้เป็นผู้สืบทอดของเชฟใจร้ายคนนี้ให้ได้นะครับ ซึ่ง แน่นอนนะครับว่าเรื่องราวมันไม่ได้มีแค่นี้นะครับ มันจะมีความลึกลับซับซ้อนข้างในอีกมากมายนะครับ ก็เชิญชวนทุกคนไปดูซีรีส์หรือว่าไปอ่านนวนิยายกันได้ครับ จริงๆแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะ เคยเห็นกระแสนะครับเกี่ยวกับกะเพราใส่ถั่วฝักยาวหรือกะเพราไม่ใส่ถั่วฝักยาวนะครับกะเพราที่แท้จริงต้องไม่ใส่ถั่วฝักยาวเลยนะครับช่วงนั้นเนี่ยผมก็อยู่ในท่ามกลางดราม่าเหล่านั้นด้วยนะครับแล้วก็รู้สึกสนใจในความ เขาเรียกว่าความลื่นไหลทางวัฒนธรรมการกินแล้วกันแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเลือกได้ที่จะใส่หรือไม่ใส่ถั่วฝักยาวนะครับเพียงแต่เราจะต้องรู้จักที่จะเขาเรียกว่าอะไรยืนหยัดในสิ่งที่เราเลือกนะครับนั่นก็เลยมาเป็นที่มาของรักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวที่นอกจากจะได้โครงเรื่องหลักมาเกี่ยวกับการทำอาหารเกี่ยวกับกะเพราเกี่ยวกับถั่วฝักยาวแล้วเนี่ยก็ยังได้แก่นเรื่องที่เกี่ยวกับการยืนหยัดเพื่อสิ่งที่ตัวเองเลือกด้วยครับ จริงๆแล้วถ้าพูดในเชิงของวรรณกรรมอุปมาอุปไมยทั่วไปนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถั่วฝักยาวเป็นเพียงสัญลักษณ์หนึ่งนะครับก็อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับเพียงแต่ผมรู้สึกว่าเอ๊ะถั่วฝักยาวเนี่ยน่าจะเป็นผักที่หลายๆคนเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจเหมือนกันนะครับก็เลยหยิบยกมาใช้ใน ซีรีส์เรื่องนี้หรือว่านิยายเรื่องนี้นะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยชีวิตจริงของเรานะครับกะเพราในชีวิตจริงของเราจริงๆเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เป็นถั่วฝักยาวอย่างเดียวก็ได้ที่เป็นอุปสรรคในชีวิตเรานะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับนักอ่านนักดูแต่ละคนเลยนะครับว่า ถั่วฝักยาวในชีวิตของคุณอ่ะมันคืออะไรกันแน่ครับ รักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวเนี่ยจริงๆต้องอธิบายว่าเป็นผลงานลำดับ ประมาณสักเจ็ดหรือแปดในกลุ่มนิยาย Boys Love ที่ผมเขียนนะครับนิยายวายนั้นเนี่ยจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าตัวผมเองเนี่ยก็เรียนรู้ประสบการณ์มาเยอะเกี่ยวกับการทำงานด้านนี้นะครับหมายถึงว่าหนึ่งเลยผมก็อาจจะมองเห็นว่าตัวเองเนี่ยชอบเขียนอะไรนะครับสองผมอาจจะรู้ว่าตัวเองถนัดจะเขียนอะไรแล้วก็สามเข้าใจกับกลุ่มผู้อ่านมากขึ้นว่าผู้อ่านต้องการอ่านอะไรนะครับดังนั้นเนี่ยไอ้ส่วนผสมเหล่านี้ผมก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วถ้าถามว่าถ้าเอานิยายกลุ่ม Boys Love ทุกเล่มนะนิยายวายทุกเล่มที่ผมมาเคยเขียนมาเรียงเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่ารักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวเนี่ยก็จะเป็นผลงานที่ผมรู้สึกว่ามันดีและกลมกล่อมที่สุดเนาะคือหมายถึงว่าบางเรื่องอื่นมันก็จะมีเรื่องที่ผมชอบเรื่องที่ผมผูกพันเนาะแต่ถ้าเอาว่าเอ้ยถ้าจะอ่านเล่มหนึ่งของผมแล้วคิดว่าอันนี้เป็น ส่วนผสมที่ลงตัวมากๆแล้วก็น่าจะถูกใจได้มากที่สุดเนี่ยผมก็แนะนำว่ารักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวอาจจะเป็นนิยายเรื่องนั้นครับ ผม คิดอย่างนี้นะครับว่าตัวความสัมพันธ์ระหว่างปลาวาฬกับเชฟโอบเนี่ยเหมือนน้ำกับน้ำมันนะครับที่มันเหมือนจะเข้ากันไม่ได้เนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยในชีวิตจริงอ่ะไอ้เรื่องบางอย่างที่มันดูเหมือนจะเข้ากันไม่ได้อะถ้าเรามีสิ่งบางสิ่งบางอย่างมาใช้ในการเชื่อมประสานสัมพันธ์เนาะมันก็สามารถทำให้ความสัมพันธ์ที่เหมือนจะเข้ากันไม่ได้เข้ากันได้ก็ได้นะครับอย่างเนี่ยสบู่ที่เราใช้เนี่ยก็เป็น emulsifier อย่างหนึ่งนะครับก็สามารถช่วยทำให้น้ำกับน้ำมันเนี่ยเชื่อมผสมกันได้นะครับดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วผมเชื่อว่าทุกความสัมพันธ์บนโลกเนี่ยมันดูเหมือนจะไม่ได้ค่อย matching กันเท่าไหร่หรือคงไม่มีความสัมพันธ์ไหนที่มันสัมพันธ์ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนอะแต่มันอาจจะต้องอาศัย emulsifier บางอย่างหรือตัวตัวทำประสานบางอย่างที่ทำให้เราเนี่ยสามารถ รักษาความสัมพันธ์ไปได้ยืนยาวครับ จริงๆต้องบอกว่า character นักแสดงทุกคนเนี่ยค่อนข้างจะตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือต้องอธิบายอย่างนี้นะครับว่าเวลาผมเขียนเนี่ยผมอาจจะไม่ได้มีภาพ character ในหัวชัดเจนเท่ากับเขาเรียกว่าอะไรชัดเจนเท่ากับนักเขียนคนอื่นละกันนะครับสิ่งที่ผมเห็นส่วนใหญ่เนี่ยเป็นหลักคือเรื่องของนิสัยใจคอ character นะครับซึ่งเวลามาเปรียบเทียบกับนักแสดงเนี่ยเราอาจจะเห็นภาพว่าเออนักแสดงคนนี้สามารถถ่ายทอดในสิ่งที่เราคิดออกมาได้ใกล้เคียงมากๆเลยซึ่งน้องนักแสดงทุกคนเนี่ยผมคิดว่าน้องทุกคนทำออกมาได้ดีหมดอย่างใน pilot เนี่ยเราเห็นสิ่งที่น้องเล่นสิ่งน้องแสดงนะครับก็ในฐานะนักเขียนคนหนึ่งก็ชื่นใจมากๆนะครับถ้าจะเอา cast ตรงกับภาพเนี่ยถ้าถามผมเนอะผมอาจจะเห็นภาพ นักนักแสดงที่ใกล้เคียงที่สุดอยู่คนเดียวหมายถึงว่าคือในเวลาผมเขียนนะผมอาจจะไม่ค่อยมีภาพนักแสดงเท่าไหร่แต่มีคนหนึ่งที่ผมมีภาพชัดเจนคือเชฟโอบเนอะแล้วตัวเชฟโอบในจินตนาการของผมกับเชฟโอบก็คือสายลับเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากนะครับส่วนคนอื่นเนี่ยผมอาจจะไม่ได้มีภาพชัดเจนไว้ขนาดนั้นนะครับทำให้เวลาเห็น cast เนี่ยเราก็ appreciate ทุกคนเลยดีใจที่ได้ร่วมงานกับทุกคนนะครับก็เป็นการทำงานที่มีความสุขมากๆครับ ผมเชื่อว่า ซีรีส์เรื่องนี้จะทำให้เราหิวมากขึ้นแล้วก็อยากออกไปหาอะไรกินมากขึ้นนะครับจริงๆผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องกินให้อิ่มก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็หิวอยู่ดีนะครับดังนั้นเนี่ย เก็บท้องรองๆไว้ดีกว่านะครับดูซีรีส์ให้จบแล้วหากะเพรามานั่งกินพร้อมกับการ rerun รอบที่สองไปพร้อมกันกับซีรีส์ครับ ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่ารักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวเนี่ยเป็นนวนิยายชนะเลิศรางวัล Web Novel Spirit Award ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับตัวลิขสิทธิ์ของนวนิยายเนี่ยขึ้นอยู่กับบริษัทที่ Inkstone นะครับเป็นบริษัทที่จัดการประกวดครั้งนี้นะครับเลยว่ามีส่วนร่วมในการประกวดครั้งนี้นะครับดังนั้นเนี่ยการจะทำรูปเล่มเนี่ยอาจจะอาจจะมีความช้านิดนึงหรือว่ามีกระบวนการเงื่อนไขนิดนึงเนื่องจาก Inkstone เนี่ยเป็นบริษัทข้ามชาตินะครับแล้วก็หากใครสนใจติดตามรูปเล่มนะครับก็อยากจะเชิญชวนให้ติดตามช่องที่เป็น Official ของนักเขียนนะครับเพื่อที่เวลาผมมีแจ้งข่าวเนี่ยก็จะได้ติดตามกันได้นะครับง่ายที่สุดก็จะเป็นแอปพลิเคชัน X นะครับก็ search เข้าไปได้เลยว่านายพินต้าก็เจอ account ผมนะครับก็สามารถเข้าไปแล้วก็เวลาผมมีอัปเดตอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถติดตามได้หรือว่าจริงๆถ้าไม่สะดวกหรือว่าไม่ไม่ได้เล่นโซเชียลมีเดียนะครับก็อาจจะใช้วิธีการ search Google ดูก็ได้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยนวนิยายมาหรือยังนะครับในตามแผนเนี่ยก็คิดว่าน่าจะมาในช่วงที่ซีรีส์ on เนี่ยแหละครับผมเชื่อว่าถ้านวนิยายออกเนี่ยก็จะมีข่าวออกมาแน่ๆครับแต่ถ้าใครนะครับอยากรีบอ่านก่อนซีรีส์จะ on หรืออยากจะอ่านแล้วตอนระหว่างที่ซีรีส์ on ไม่อยากรอนะครับก็แนะนำว่าอุดหนุนเป็นเวอร์ชั่น E-Book ก็ได้นะครับหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะครับอ่านที่ไหนก็ได้นะครับในแอปพลิเคชันสะดวกมากๆนะครับก็ติดตามได้นะครับตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วที่แอปพลิเคชัน meb นะครับสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับแล้วก็อ่านได้ทุกที่ทุกเวลานะครับถ้าอนาคตอยากจะเก็บเล่มก็อาจจะต้องรอจังหวะที่เล่มออกนะครับแต่ตอนนี้ซีรีส์ on แล้วนะครับก็เชิญชวนทุกคนว่า อ่านไปด้วยดูไปด้วยกินไปด้วยจะ happy มากกว่าแน่นอนครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับนักอ่านทุกคนก็คือว่าในปัจจุบันนะครับหลายคนก็คงจะรู้ว่าอุตสาหกรรมหนังสือนะครับหรือว่าการอาชีพนักเขียนเนี่ยอาจจะไม่ได้ง่ายเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับเนื่องจากคนส่วนใหญ่เนี่ยก็อ่านหนังสือกันน้อยลงนะครับเนื่องจากชีวิตของคนเราเนี่ยมีอะไรทำตั้งเยอะแยะนะครับอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องอ่านหนังสือเหมือนสมัยก่อนยุคอนาล็อกแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยนักอ่านที่ยังอ่านงานเขียนนะครับยังอ่านนิยายยังสนับสนุนนักเขียนเนี่ยผมก็อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยว่าแรงใจของทุกคนนะครับแรงสนับสนุนของทุกคนเนี่ยทำให้ความฝันการเป็นนักเขียนของผมเนี่ยไปต่อได้รวมไปถึงความฝันในการเป็นนักเขียนของนักเขียนอีกมากมายในประเทศและในโลกนี้นะครับยังไงก็อยากจะบอกทุกคนว่าทุกครั้งที่คุณอ่านเนี่ยคุณกำลัง เติมความฝันให้ใครสักคนหนึ่งอยู่นะครับก็เป็นสิ่งที่พวกเราในฐานะนักเขียนเนี่ยมีความสุขแล้วก็ขอบคุณทุกแรงสนับสนุนมากๆเลยครับ ผมกำลังเขียนนวนิยายเรื่องใหม่นะครับเป็นนิยาย Boys Love อย่างเงี้ยแหละครับอยู่ทั้งหมดสองเรื่องนะครับก็เป้าหมายของผมเนี่ยอยากจะออกในช่วงปลายปีนี้นะครับตุลาน่าจะไม่ทันแล้วนะครับเพราะปิดต้นฉบับไม่ทันนะครับเล่มแรกเนี่ยมีลงออนไลน์ไปแล้วนะครับชื่อว่ารักเสาร์เท่าอาทิตย์นะครับก็เป็นเรื่องความสัมพันธ์วุ่นวายระหว่างพี่น้องสองคนนะครับกับ คนอีกคนหนึ่งนะครับก็เป็นเอ๊ไม่อยากใช้คำว่ารักสามเศร้านะเป็นความสัมพันธ์วุ่นวายของคนสามคนดีกว่านะครับเรื่องนี้เนี่ยก็ ออนไปแล้วนะครับสามารถอ่านได้ทั้งหมดสิบตอนนะครับแต่ก็เดี๋ยวรอรูปเล่มออกทีเดียวนะครับส่วนอีกเรื่องนึงเนี่ยก็กำลังเขียนอยู่นะครับคิดว่าน่าจะออกในระยะเวลาปลายปีนี้หรือไม่ก็ต้นปีหน้านะครับยังไงเนี่ยก็อยากจะฝากนวนิยายเรื่องอื่นของผมด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ย นวนิยายบางเรื่องเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้ทำละครหรืออาจจะยังไม่มีโอกาสได้ทำละครแต่ผมก็ตั้งใจเขียนทุกๆเรื่องในฐานะนักเขียนเลยครับ จริงๆแล้วผมคิดว่าถ้าทุกคนมาดูสัมภาษณ์ครั้งนี้นะครับถ้าหนึ่งเลยไม่ได้เป็นนักอ่านของผมอยู่แล้วนะครับก็คงจะเป็นกลุ่มที่สองก็คือเป็นคนที่มาดูซีรีส์รักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวนะครับแล้วก็อยากรู้จักนักเขียนให้มากขึ้นนะครับผมก็อยากจะแนะนำอย่างนี้ว่าสื่อในแต่ละรูปแบบเนี่ยมีวิธีการเล่าเรื่องไม่เหมือนกันนะครับอย่างสื่อที่เป็นซีรีส์หรือละครหรือภาพยนตร์เนี่ยจะเล่าผ่านภาพเป็นหลักนะครับดังนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ยินเสียงในหัวของตัวละครมากมายนักเท่ากับการอ่านเป็นนิยายที่เป็นตัวหนังสือที่สามารถบอกเล่าเรื่องราวในหัวตัวละครได้นะครับจริงๆแล้วผมรู้ผมรู้สึกว่าการที่สามารถอ่านนิยายเนี่ยครับจะทำให้เราเนี่ยกระโดดเข้าไปในเรื่องกระโดดเข้าไปในความคิดของตัวละครและทำให้เรื่องราวมันสนุกมากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่รักซีรีส์เรื่องนี้หรือว่าชอบซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็อย่าลืมแวะเวียนมาอ่านฉบับนวนิยายกันนะครับอย่างในแอปพลิเคชัน meb นะครับก็สามารถกดอ่านตัวอย่างก่อนได้ยังไม่ต้องซื้อนะครับถ้าชอบเราค่อยซื้อภายหลังก็ได้ครับ ช่องทางหลักที่ผมใช้ในการสื่อสารเกี่ยวกับงานเขียนของผมนะครับก็คือแอปพลิเคชัน X นะครับสามารถ search ว่านายพินต้าได้เลยนะครับรวมไปถึงช่องทางอื่นก็มีนะครับเช่น iQIYI นะครับแล้วก็ Facebook นะครับ search ว่านายพินต้าได้เหมือนกันนะครับแต่ผมจะอัปเดตบ่อยๆในใน X หรือ Twitter ที่เรารู้จักกันเนี้ยมากกว่าครับ สามคำสำหรับรักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวนะครับระวังหิวอย่าลืมนะครับยังไงก็หิวแน่ๆดังนั้นไม่ต้องรีบกินให้อิ่มมาก่อนครับซื้อของที่จะกินมาแล้วรอดูซ้ำรอบที่สองกับผมแล้วก็นั่งกินหน้าจอไปด้วยกันครับอย่าลืมนะครับรักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวขอบคุณครับ
meb ร้านอีบุ๊กอันดับหนึ่ง